มารู้จักหุ้น AR หรือ Antero Resources ใน 1 นาที หุ้นสายพลังงานก๊าซธรรมชาติยักษ์ใหญ่จากอเมริกา Antero Resources ก่อตั้งปี 2002 โดยพอล ราดีและเกรนวอร์เรน สำนักงานใหญ่อยู่เดนเวอร์ เน้นการสำรวจและผลิตก๊าซธรรมชาติในภูมิภาคแอปพาลาเชีย บริษัทนี้ทำธุรกิจด้านพลังงาน ก๊าซธรรมชาติ น้ำมันและของเหลว NGL ที่สำคัญต่ออุตสาหกรรมและการส่งออกทั่วโลก ล่าสุดราคาหุ้นอยู่ที่ 34 ดอลลาร์ต่อหุ้น มูลค่าตลาดกว่า 10 พันล้านดอลลาร์ แต่ปีนี้ผลตอบแทน YTD ติดลบเล็กน้อย และไม่ใช่หุ้นปันผลนะครับ ไตรมาสล่าสุด Antero ผลิตได้เฉลี่ย 3.4 BCFE ต่อวัน มีกำไรสุทธิ 208 ล้านดอลลาร์ พร้อมซื้อหุ้นคืนกว่า 92 ล้านดอลลาร์ ปี 2025 บริษัทปรับลดงบลงทุนสำรวจพัฒนาเพื่อควบคุมต้นทุน และเน้นขายก๊าซไปยังเส้นทาง Gulf Coast ที่ได้ราคาดีกว่าตลาดทั่วไป ข่าวล่าสุด Antero รายงานงบ Q2 2025 พร้อมปรับลดงบลงทุน และประกาศว่าผลิตภัณฑ์ NGLs ได้ราคาพรีเมียมเหนือ Mont Belvieu อย่างชัดเจน จุดแข็งคือ มีที่ดินสำรวจมากกว่า 500,000 เอเคอร์ และเส้นทางขายก๊าซไปยัง Gulf Coast แต่ก็มีความเสี่ยงจากความผันผวนราคาก๊าซและกฎระเบียบด้านสิ่งแวดล้อม สรุปสั้นๆ คือ Antero คือบริษัทพลังงานที่แข็งแกร่งในก๊าซธรรมชาติและ NGLs มีโอกาสเติบโตไปกับตลาด LNG โลก การลงทุนต้องมีสติ ศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจนะครับ